อาทิตย์ ช่างฝีมือหนุ่มผู้ทุ่มเท แกะสลักไม้ด้วยใจรัก เขามักทำงานหารุ่งหาค่ำ ไม่เคยคิดถึงการพักผ่อน พักงั้นหรือ มันคือความขี้เกียจ คือสิ่งที่เขาเชื่อมาตลอด แต่ยิ่งทำยิ่งเหนื่อยล้า กายใจเริ่มอ่อนแรง ผลงานก็ไม่ก้าวหน้า ความคิดก็ติดขัด เขาจึงตัดสินใจออกเดินทางเพื่อหาความสงบใจ มายังวัดป่าอันเงียบสงบ ที่ซึ่งธรรมะเยียวยาทุกสิ่ง ใต้ต้นโพใหญ่ หลวงตานั่งกรรมฐานอย่างสงบ อาทิตย์เดินเข้าไปกราบด้วยความเคารพ เขาเล่าถึงความเหนื่อยล้าและความรู้สึกผิดเมื่อพักผ่อน หลวงตาฟังอย่างสงบ ก่อนจะยิ้มอ่อนโยน พักก่อนเถิดนะโยม มันไม่ใช่ความขี้เกียจเลย ดูธรรมชาติสิ ต้นไม้ยังผลัดใบ แม่น้ำยังไหลเอื่อย ทุกสิ่งล้วนมีจังหวะ มีเวลาให้พักผ่อน อาทิตย์เงียบงัน ค่อยๆคิดตาม เริ่มเข้าใจในสิ่งที่หลวงตาพูด การพักผ่อนคือการชาร์จแบต ให้กายใจได้ฟื้นฟู ดวงตาของอาทิตย์ค่อยๆเปิดออก ความหงเริ่มฉายแสง มันคือวิเวก ความสงบอันเป็นส่วนหนึ่งของงาน วิเวกไม่ใช่ศัตรูของงาน แต่เป็นเพื่อนแท้ของสติปัญญา อาทิตย์ก้มกราบอีกครั้ง ซาบซึ้งในพระธรรม จากวันนั้น ชีวิตอาทิตย์ก็เปลี่ยนไป เขาเริ่มจัดสรรเวลาให้กับการวิเวก บางครั้งก็เดินชมธรรมชาติ ปล่อยใจให้ว่างเปล่า บางคราก็นั่งเมอมองดอกบัว ดื่มด่ำความงามแห่งชีวิต เมื่อกลับมาทำงาน เขากลับมีพลังเพิ่มขึ้น ความคิดไหลลื่น ผลงานก็งดงามยิ่งขึ้น ชิ้นงานของเขาเป็นที่ต้องการ ใครๆต่างก็ชื่นชม เขามีความสุขไม่เพียงแต่กับผลงาน แต่กับความสงบภายในที่ได้ค้นพบ เขามองเห็นคุณค่าของการพักในทุกช่วงเวลาของชีวิต ดังคำที่หลวงตาได้สอนไว้ วิเวกคือทางสู่ปัญญา เขากลายเป็นผู้รู้แจ้งถึงความสำคัญของความสงบ มิใช่การหยุดทำ แต่เป็นการเตรียมพร้อมเพื่อก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง จากนั้นผลงานของเขาก็ยิ่งประณีต แสดงถึงจิตวิญญาณที่เปี่ยมสุข เขาสอนลูกศิษย์เสมอว่า พักเถิด อย่ารู้สึกผิด การวิเวกคือการชาร์จพลัง ให้เรากลับมาแข็งแกร่ง พร้อมสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ชีวิตคือการเดินทางที่ต้องมีทั้งก้าวเดินและหยุดพัก หยุดพักเพื่อสะสมพลัง ไม่ใช่เพื่อหลีกหนี คำสอนของหลวงตายังคงก้องอยู่ในใจอาทิตย์ เขาเรียนรู้ว่าการวิเวกคือศิลปะการชาร์จแบตให้จิตวิญญาณ ความสงบที่แท้จริง ไม่ใช่การหลีกหนี แต่เป็นการอยู่กับตัวเองเพื่อฟังเสียงหัวใจ ชาร์จพลังชีวิตให้พร้อมรับทุกความท้าทาย เขาไม่ค้นพบความสุขที่แท้จริง ในจังหวะชีวิตที่สมดุล หลวงตาได้สอนบทเรียนที่ล้ำค่า แก่จิตวิญญาณที่กระหาย อาทิตย์นำพาพระธรรมมาใช้ในชีวิตประจำวัน เขาไม่รู้สึกผิดอีกแล้ว เมื่อเลือกที่จะพัก เพราะรู้ว่าการพักคือการสร้างสรรค์ คือการเติมเต็มจิตวิญญาณให้แข็งแกร่งและเบิกบาน เมื่อจิตวิญญาณเบิกบาน แรงบันดาลใจก็พลุ่งพล่าน ผลงานที่ออกมาจึงไม่ใช่เพียงแค่ฝีมือ แต่คือการส่งผ่านจิตวิญญาณของผู้สร้างถึงทุกหัวใจที่ได้สัมผัส ชีวิตที่สมดุลคือชีวิตที่งดงาม มีทั้งการสร้างสรรค์และการได้พักใจ ดังต้นไม้ที่ต้องมีรากแก้ว ให้ยืนหยัดมั่นคง รากแก้วของเราคือวิเวก คือความสงบภายใน จงให้เวลาตัวเองได้พัก ได้อยู่กับความสงบ แล้วคุณจะพบว่า พลังสร้างสรรค์จะกลับมาเต็มเปี่ยม ปล่อยให้วิเวกเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต เพื่อเติมเต็มพลังใจให้คุณก้าวไปได้ไกลยิ่งขึ้น วิเวกไม่ใช่ความขี้เกียจ แต่เป็นศิลปะที่ยิ่งใหญ่ หลวงตายังคงนั่งสงบ เป็นประจักษ์พยานแห่งธรรม อาทิตย์ใช้ชีวิตอย่างมีสติ ทั้งทำงานและพักผ่อน เขาบอกลาความรู้สึกผิด และโอบกอดวิเวกเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทาง สู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน ดังขุนเขาที่สงบนิ่ง แต่เต็มเปี่ยมด้วยพลัง อาทิตย์ยืนอยู่บนเนินเขา มองเห็นชีวิตที่งดงามด้วยจิตวิญญาณที่ถูกชาร์จเต็ม พร้อมสร้างสรรค์ทุกสิ่ง ขอให้ทุกท่านได้ค้นพบวิเวกในแบบของตัวเอง เพื่อชีวิตที่สมดุลและเปี่ยมสุข พักเถิด ชาร์จแบตให้ชีวิต แล้วคุณจะพบว่า การวิเวกคือของขวัญอันล้ำค่า ที่จะช่วยให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขตลอดไป